สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก แล้วก็เพื่อนๆรวมถึงคนที่อยู่เมืองนอกด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาดูสวนฟักทองนะครับของฤดี Channel เขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะงามขนาดไหนนะ ตามผมมาครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เข้าไปดงฟักทองเราจะเห็นต้นมะเขือเห็นไหม ต้นมะเขือนะครับมะเขือเปราะ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า ฟักทองอ่ะเราเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นหนึ่งลูกแล้วนะฮะ นี่หนึ่งลูก เห็นไหม กำลังออกเลย นี่ยอด เนี่ยเอาไปลวกนะครับ กินกับป่นอร่อยมากผมบอกเลยนะ หลายคนคงเคยกินแล้วนะครับ แล้วก็มีประโยชน์บำรุงสายตาด้วยนะฟักทองเนี่ย แล้วก็ตรงนู้นนะครับ ดอกออกแล้วนะฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาหาลูกกันดีกว่า ว่าจะมีกี่ลูกนะครับ จะมีขึ้นหรือเปล่าลูกนะเห็นแล้ว นู่นเลยนะครับท่านผู้ชม <coughs> เห็นไหมครับ ลูกใหญ่ด้วยเห็นไหม เห็นไหม ลูกเป้งๆเลยเห็นเปล่า เนี่ยจริงๆลูกนี้กินได้นะเห็นไหม เนี่ยดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ลูกสวยด้วย พร้อมกินเลยลูกนี้ เราเจอหนึ่งลูกแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ลูกอื่นว่ามีหรือเปล่านะครับ นี่เลย นี่เลยเห็นแล้ว ลูกที่สอง นี่นะครับ ลูกที่สอง เนี่ยลูกสวยด้วยเห็นไหม ลูกสวยด้วยเห็นไหม ต้องรอโตอีกนิดนึงเหมือนลูกนะ ต้องรอให้เขาใหญ่กว่านี้หน่อย ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เราเห็นอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ตามมานะ <coughs> นี่นะครับเห็นแล้วเห็นแล้ว <coughs> นี่นะครับ ลูกที่สาม เห็นไหม ลูกที่สามนะครับ แล้วก็ลูกที่สี่ตรงนู้นเลย ต้องค่อยๆระวังนะเวลาเดินเพราะว่ามันจะเหยียบยอดของเขา ยอดเขากินได้นะครับ ประโยชน์เขาเยอะนี่เลย นะ ลูกที่สี่นะครับ เนี่ยธรรมชาติของเรานะเรา หาปลูกกินเองไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเนาะบ้านนอกแบบเนี้ย ธรรมชาตินะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็มาให้ทุกคนได้ดูสวนฟักทองของฤดี Channel นะฮะที่เขาปลูกไว้นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ